สวัสดีครับวันนี้เราจะไปดูผีเสื้อกันนะครับ ที่บ้านกร่างแคมป์นะครับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการดูผีเสื้อ วันนี้เราออกจากชะอำนะครับ ตอน 7:45
In 400 meters, continue straight.
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดชำระค่าบริการเข้าอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะ มาถึงประมาณ 9 โมงเช้าค่ะ แล้วก็เราจะเสียค่าบริการสำหรับผู้ใหญ่นะคะ 60 บาทค่ะ เด็ก 30 บาท ค่ารถยานพาหนะอีก 30 บาทค่ะ และบริเวณนี้นะคะ นานาก็ได้ปั๊มพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติเพิ่มอีกหนึ่งที่ด้วยค่ะ ระหว่างทางนะคะก็จะเป็นทางขึ้นเขาค่ะ แล้วก็จะผ่านอุโมงค์ต้นไม้ด้วยนะคะ จากทางที่เราชำระค่าบริการขึ้นมาถึงจุดนี้นะคะ ระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตรค่ะ นอกจากจะมีอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆขับรถมาเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าจะมีผีเสื้อนะคะจำนวนมากเกาะอยู่ที่พื้นถนนค่ะ แต่ถ้าเราขับไม่เร็วนัก เราค่อยๆมาเนี่ยเขาก็จะคอยบินหนีหลบเราเหมือนกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่กจ4นะคะ บ้านกร่างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณกลางเต็นท์นะคะ แล้วก็จะเป็นจุดแรกที่เราสามารถชมผีเสื้อได้ค่ะ และสำหรับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ ก็ถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ และได้รับเป็นมรดกโลกนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2564 ค่ะ ตรงลานกลางเต็นท์ของบ้านกร่างตรงนี้นะคะ เราจอดรถแล้วเราจะมาเจอกับโป่งผีเสื้อนะคะ ซึ่งเป็นจุดชมผีเสื้อจุดแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ Go closer. You can.
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นฝายน้ำนะคะ มีแอ่งน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะมีฝูงผีเสื้อ เห็นแค่นี้เราก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเดินไปบริเวณด้านนู้นได้อีกนะคะ เดินเลียบด้านข้างมาอีกนิดเดียวนะคะ ประมาณสัก ไม่ถึงสัก 20 เมตรเนี่ยค่ะ ก็จะเจอผีเสื้อฝูงใหญ่อีกฝูงหนึ่งนะคะ เยอะมาก ค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ลำธารที่ 1 ค่ะ โดยใช้บริการรถ 2 แถวนะคะของที่นี่ค่ะ ก็จะคิดค่าบริการคนละ 20 บาทค่ะ นั่งไปประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็จะไปถึงธารที่ 1 ค่ะ และจากนั้นเขาจะปล่อยเราลงจุดนั้นนะคะ แล้วก็เราสามารถเดินต่อไปธารที่ 2 และธารที่ 3 ได้เลยค่ะ และรถจะมีรถวนรับตลอดค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงลำธารที่ 1 นะคะ เขาจะมาปล่อยเราไว้บริเวณนี้ค่ะ แล้วก็เดินไปได้เรื่อยๆเลย เขาบอกว่าเดินได้ถึงระยะ 1.5 กิโลเมตรเลยค่ะ ขากลับรถก็จะมารับเราบริเวณนี้ค่ะ มานั่งรอได้เลยค่ะ จากจุดปล่อยเราลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นลำธารที่ 1 นะคะ นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงลำธารที่ 2 ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีผีเสื้อบินเยอะขึ้นนะคะ ยิ่งเราเดินเข้ามาในป่าลึกก็จะเจอผีเสื้อมากขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็น one day trip สั้นๆของครอบครัวเรานะคะ ขึ้นมาที่แก่งกระจานค่ะ เพื่อมาดูผีเสื้อค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็มาช่วงหน้าร้อนค่ะ มีนาคมถึงพฤษภาคมค่ะ ขึ้นมาแล้วเสียค่าเดินทางมาดูผีเสื้อตรงบริเวณบ้านกร่างแคมป์นี้ราคาคนละ 20 บาทนะคะ แล้วก็ค่าเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 30 บาท ค่ารถ 30 บาทค่ะ การเตรียมตัวก็อาจจะมีลำธารต้องเดินบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นควรใส่รองเท้าให้เหมาะสมค่ะ ทริปนี้เราก็ได้เห็นผีเสื้อเยอะแยะเลยนะคะ ก็สนุกมากเลยค่ะ
Thank you for watching. Bye bye butterfly.